โอเคนะครับ ก็ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่มารับชมคลิป ช่องของผมก็ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานะครับ ปิดการเล่นอัตโนมัตินะครับ ใน Facebook อย่างไรนะครับ เพื่อที่ไม่ให้เล่นอัตโนมัติในวิดีโอนะฮะ ทำอย่างไรนะครับ ให้เราเข้าไปที่แอป Facebook ก่อนนะครับ แล้วก็ทำการกดที่จุด3ขีดนะครับ ตรงมุมขวานี้เลยนะครับ กดเข้าไป พอกดเข้ามาเสร็จนะครับ ให้เราทำการ เลื่อนหาตรงนี้ นะครับ เราก็ทำการเลื่อนหาเลยนะครับ มันก็จะมีคำว่าตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่า การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวให้เรากดเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยว นะเดี๋ยวเห็นหน้าผมก่อนนะหลายคนอยากเห็นหน้าผมนะครับ แล้วก็ทำการกดที่ตรงนี้นะครับ มาที่การตั้งค่าเลย นะฮะ พอกดเข้ามาเสร็จนะครับ ให้เราทำการเลื่อนหาคำว่าสื่อนะครับเลื่อนหาคำว่า สื่อนะครับ ผมให้กดเข้าไปแบบนี้นะครับ พอกดเข้ามาเสร็จนะครับ ให้เรามากดที่ตรงนี้นะฮะ มันจะมีคำว่าเล่นอัตโนมัตินะครับ นี่ให้เราปิดไว้เลยตรงนี้นะครับ เพื่อที่ป้องกันวิดีโอเล่นอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราเปิดไว้นะครับวิดีโอมันก็จะเล่นไปเช่นกันนะครับ แล้วเราก็ทำการมาดูที่ในเฟซของเรานะครับว่ามันเล่นไหม เห็นไหมครับ
อะไรนะ
ขออภัยครับ ติดลิขสิทธิ์นะครับ ผมไม่ได้เบาเสียงผมก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมที่มารับชมคลิปช่องของผมกันด้วยนะ แล้ว หลายคนนะครับอาจจะเคยมีปัญหานะครับว่าทำไมวิดีโอ ถึงเล่นอัตโนมัตินะครับ ให้เราทำการมาเปิดตรงนี้ นะครับ เปิดที่คำว่าไม่ต้องเล่นอัตโนมัตินะครับ ให้เปิดเข้าไปแบบนี้ครับบันทึกการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอนะครับว่ามันเล่นไหม เห็นไหมครับ วิดีโอนะครับมันก็จะถูกหลุดไปแบบนี้นะครับคือเขาจะทำการปิดไว้แบบนี้นะครับโอ้โห ดูครับดูร่องนี่ นมใหญ่ยังนะ โอเคก็มาสรุปเพียงคร่าวๆเพียงเท่านี้ก่อน นะครับโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ